สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมนะครับวันนี้นะครับก็มาช่วงนะครับ เช้าเช้านะครับผมก็มีนะครับธนบัตรนะครับ ธนบัตรฉบับนี้ครับผมที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม จะมานะครับ นำเสนอนะแล้วก็นะครับเล่าให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฟังว่าธนบัตรนะครับชนิดที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ แบบไหนนะครับเฉพาะที่เป็นแบบนี้นะครับที่มีราคาแพงนะครับผมที่มีราคาสูงเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผมครับ ขอไปครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม ต้องขอนะครับเท้าความของธนบัตรนี้ก่อนนะครับ ธนบัตรนี้นะครับเป็นธนบัตรช้างแดงนะครับผมซึ่งออกใช้ในนะครับรัชกาลที่เก้าก็คือ พ่อหลวงนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับนะครับซึ่ง พ่อหลวงของเราก็สวรรคตไปนะครับเมื่อ สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมนี่ก็หลายปีมาแล้วนะครับผมเป็น ธนบัตรชนิดหนึ่งร้อยบาทนะครับแบบที่สิบสองนะครับผมที่ออกมานะครับเป็นแบบที่สิบสองนะครับ หลังจากที่เรานะครับเคยออกนำมาใช้นะครับปัจจุบันรู้สึกว่าจะเป็นฉบับที่สิบ สิบเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็นะครับลักษณะนะครับผมก็ เป็นนะครับ ข้างบนซ้ายนะครับเป็นรูปครุฑนะครับผมก็มีข้างบนนะครับบอกบทอักษรครับผม แล้วก็มีนะครับลายเซ็นนะครับลายเซ็นนี่ครับลายลายเซ็น อ่าลายเซ็นก็มีส่วนนะครับแพงนะผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่าลายเซ็นของใครแพงนะครับผม อันนี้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 ก็สำคัญครับนี่นะหมวดนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับก็จะมีนะครับ รูปนะครับพ่อหลวงของเรานะครับก็คือพระพักตร์นะครับพิมพ์พระพักตร์ออกทางด้านด้านขวานะครับ และก็ธนบัตรชนิดหนึ่งร้อยบาทนะครับบอกราคานะครับเป็น เป็นธนบัตรฉบับหนึ่งร้อยบาทแบบแบบแบบที่ใหญ่นะครับถ้าเอาไปเทียบกับแบงค์ร้อยปัจจุบันนะครับจะมีความใหญ่กว่านะครับจะมีความชื่อจะใหญ่กว่าแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่นะครับผม ก็ สภาพนี้นะครับผม สภาพนี้ก็คือสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับซึ่งบรรจุอยู่ในซองนะครับ ผมก็ซื้อมาจากท่านนักสะสมนะครับที่ อยู่ในกลุ่มนะครับที่เล่นหากันอยู่นะครับเพื่อที่จะมาทำคลิปนะครับแล้วก็ทำ วิดีโอให้ เอฟ ซี แล้วก็ทุกท่านได้ชมนะครับผมข้างหลังนะครับก็จะมีนะครับรูปอ่านะครับ นี่ครับสมเด็จพระนะครับ พระนเรศวรมหาราชนะครับทรงช้างนะครับยุทธหัตถีนะครับ สมัยนั้นครับผมสมัย สมัยนะครับ เอฟ ซี ครับผม ครับ อันนี้ครับสมัยกรุงศรีครับนี่ครับ อ่านี่เป็นนะครับเป็นเลขนะครับเป็นเป็นเลขไทยนะครับที่อยู่ด้านล่างขวาครับผมเป็นเลขไทยนะครับ ดูลายน้ำของพระองค์ครับก็ปกติครับไม่ได้ลายน้ำกลับอะไรนะครับ แต่ผมจะบอกลักษณะว่าแบงค์แบบนี้นะครับ แบงค์แบบไหนที่มีราคาแพงนะครับที่อยู่ในคลิปเนี่ยไม่ใช่แบงค์ที่มีราคาแพงนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นธนบัตรที่นะครับที่ที่เป็นธนบัตรที่ ราคานะครับทั่วไปเกินหน้าแบงค์ไม่สูงมากนะครับก็ ร้อยกว่าบาทนะครับผมสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็ร้อยกว่าบาทครับผม นะครับ ตรงนี้ผมซื้อมานะครับจากท่านนักสะสมนะครับก็ประมาณราวๆร้อยแปดสิบบาทนะครับ รวมส่งด้วยนะครับ ก็ถ้าผมรับซื้อนะครับแบงค์นี้ครับถ้าสภาพแบบนี้นะครับก็รับซื้อที่ประมาณร้อย ร้อยสิบบาทนะครับผมรับซื้อร้อยสิบบาทนะครับ ไปขายออกก็ร้อย สามสิบสี่สิบนี่แหละครับแล้วแต่คนขายครับแล้วแต่ตกลงกันนะครับ ถ้าขายราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ก็ก็รวมค่าส่งด้วยค่าส่งนะครับก็สามสิบสี่สิบบาทเข้าไปแล้วนะครับ F เอฟ ซี ครับนี่ครับก็ นี่ครับผม อ่านี่ครับผมมามาดูเลยนะครับ หมวดที่แพงนะครับผมหมวดที่แพงนะครับดูข้างบนนะครับเนี่ยครับดูข้างบนครับ หมวดที่แพงนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับไม่ใช่หมวดที่แพงครับหมวดที่แพงคือหมวด เก้าสิบสอง พี นะครับ เอฟ ซี มีเลขหกหลักครับอันนี้มันเจ็ดหลักครับผม เก้าสิบสอง พี ส่วนหกหลักก็จะเป็นเลขคอมนั่นเองครับเขามีวิธีการดูอยู่ครับแต่ว่าถ้าดูแล้วเป็น เก้าสิบสอง พี นะครับ เก้าสิบสอง พี ก็คือแพงนะครับ ก็จะมีนะครับลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นท่านสมหมายนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลายเซ็นท่านสมหมายนะครับ ลายเซ็นท่านสมหมายนะครับซึ่งเป็นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับผมท่านสมหมายแห่งตระกูลนั่นเองนะครับผมที่ เป็นลายเซ็นอ่านะครับของท่านนะครับผม ลายเซ็นของท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขครับปกติไม่ได้ผิดกันแต่ประการใดนะครับผมอ่านะครับผม ก็ ถามว่าถ้าเป็นเลขอื่นแพงไหมแพงครับมันมันนะครับผมคือ ธนบัตรนะครับลูกเล่นจะลูกเล่นจะเยอะมากนะครับถ้า ถ้าเป็นอ่าหมวดนะครับนอกจากหมวด เก้าสิบสอง พี แล้วครับเลขตองนะครับผม เอฟ ซี เลขตองก็แพงครับตองเลขคือเลขเหมือนกันนะครับเจ็ดหลักเหมือนกันเลย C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  เนี่ยเจ็ดหลักเหมือนกันครับ C A C C C แพงครับราคาก็เกือบหมื่นนะครับหมื่น แต่ว่านะครับหมวด เก้าสิบสอง พี นะครับที่มีราคาสูงที่ผมเคยนะครับที่ผม แจ้งบอก เอฟ ซี ไปเมื่อครู่นี้เองครับผมถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมีนะครับในสภาพที่นะครับราคาขอไปครับในสภาพที่ผ่านการใช้งานนะครับใบก็นะครับใบไม่ได้สึกไม่ได้ขาดไม่ได้ยับมากนะครับก็ ใบก็ผ่านใช้ครับปกติเนี่ยถ้าเป็นปกติมากครับราคาก็ประมาณ หลักพันครับเล่นกันราวๆหลักพันนะครับผมก็รับซื้อนะครับก็ตั้งราคาไว้ขั้นต่ำนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนมีนะครับก็ส่งรูปมาประเมินราคากันได้ก่อนนะครับฟรีนะครับก็ตกลงราคากันนะครับเหมือนเดิมถ้าท่านพอใจขายท่านก็ขายให้ผมเลยนะครับถ้าท่านไม่ขายนะครับเออท่านเก็บไว้ก่อนเห็นว่าราคามันถูกครับท่านก็ เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับผมถ้าท่านอยากใช้เงินนะครับอยากใช้เงินก็นะครับขายให้ผมได้นะครับหมวด เก้าสิบสอง พี เนี่ยมันเป็นหมวดที่ผลิตน้อยนะครับ เอฟ ซี หมวดที่ผลิตน้อยแล้วก็ผลิตไม่เยอะนะครับ ก็ นะครับเล่าให้ฟังนะครับผมก็นี่ครับถ้าแบงค์ช้างแดงนะครับ ถ้าแบงค์ช้างแดงเนี่ยหมวด เก้าสิบสอง พี นะแพงนะครับ ถ้าเป็นเลขเรียงก็แพงครับผม เอฟ ซี สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เนี่ยก็แพงครับเลขเรียงก็แพงเลขตองก็แพง นะครับ ครับ ลายน้ำกลับก็แพงอันนี้ลายน้ำไม่กลับครับปกตินะครับ ก็ นะครับ ถ้าไอ้เลขนะครับทะลุคือ ซึมมาข้างด้านด้านเนี้ยครับก็ก็ เป็นธนบัตรที่มีราคาครับเหมือนเดิมครับคือธนบัตรนี่ครับก็จะเน้นความแปลกอยู่นะครับเน้นความแปลกนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ตัดขอบหรือเนื้อเกินอะไรนะครับก็ปกตินะครับผมปกตินะครับแบงค์ปกตินี่แหละ นะครับก็ เหมือนแบงค์ทั่วไปนะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือจะเน้นว่าหมวดไหนที่แพงเฉยๆนะครับหมวดที่แพงคือหมวด เก้าสิบสอง พี ครับก็หวังว่า เอฟ ซี นะครับก็ ถ้ามีสะสมอยู่นะครับก็ไปดูครับหมวดอักษรว่าเป็นหมวดอักษร เก้าสิบสอง พี ที่ผมตามหาหรือเปล่านะครับถ้าหมวด เก้าสิบสอง พี ที่ผมตามหาครับก็ถ่ายรูปส่งอ่านะครับส่งรูปมาประเมินราคากันกับผมฟรีนะครับได้เลยนะครับ ทุกวันนะครับ อ่าเบอร์นะครับ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า นะครับ เอฟ ซี นะครับแอดไลน์มาที่เบอร์นี้นะครับแล้วก็อ่าส่งรูปมาได้เลยครับผมก็จะประเมินราคาให้นะครับผมถ้า ยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี นะครับท่านนะครับก็ขอไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับแล้วก็นะครับผม อ่าท่านที่เข้ามาใหม่นะครับก็เห็นคลิปวิดีโอนี้ครับก็กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะครับผมก็จะลงคลิปแบบนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะครับทุกวันนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมเดี๋ยวอ่านะครับติดตาม อี พี ต่อไปนะครับว่าผมจะนะครับนำเสนอนะครับเรื่องไหนครับผม สำหรับนะครับเช้านี้นะครับสวัสดีครับผม